สวัสดีท่านผู้ชมชาว Morning Moon Village ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองตกปลาโดยใช้เหยื่อ Fruit Bait ตัวนี้ครับ ทั้งหมด สิบ ชิ้น ต้นทุนก็จะเป็น ห้าสิบ กิลนะครับ จะมาลองดูกันว่าจะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าหรือเปล่า โอเคครับ ขั้นตอนแรกผมก็กดซื้อเหยื่อตกปลาก่อนเลย โอเคเรียบร้อยครับ ผมจะใช้เหยื่อตกปลาตัวที่เป็นฟุตเมื่อกี้คู่กับเบ็ด Legendary สอง ชิ้นนี้นะครับ โดยจะตกทั้งหมด สิบ ครั้ง และสถานที่ที่ผมจะเลือกไปตกก็คือทะเลนะครับ เลือกเดินทางไปยังแผนที่ Rocky Road ครับ โอเค เราจะมาเริ่มตกปลากันเลยนะครับ เริ่ม เลือกเหยื่อครับ ลองตกครั้งแรกกันนะครับ ใช้ Energy ทั้งหมด ห้า ครั้งแรกได้ Red Snapper ครับ ระดับแร มาลองครั้งที่สองครับ รอบนี้ได้ Common นะครับ ครั้งที่สาม รอบนี้ได้ Epic เลยนะครับ อีกเจ็ดครั้งที่เหลือนี้ผมจะตกแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอเคครับ ตกปลาเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะกลับบ้านเพื่อไปแลกปลาที่ตกได้ ทีนี้เราก็จะเอานำปลาที่ตกได้นะครับ ไปแลกเป็น fish food นะครับ โดยสิ่งที่ตกมาได้ก็จะมี common สองครั้ง rare สี่ครั้ง แล้วก็ epic ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ปลา Legendary และ rare ตัวแรกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะผมตกทิ้งค้างไว้ในรอบอื่น นี่ครับ ต้นทุน ห้าสิบ กิลเมื่อสักครู่ ตอนแรกที่เราซื้อเหยื่อ เราสามารถแลก fish food ได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ กด sell เลย เรียบร้อยครับ ต่อมาเราก็จะนำ fish food ไปลงบ่อกันนะครับ ทีนี้ก็มารอลุ้นกันครับว่า เราจะได้กลับทั้งหมดกี่กิล โดยใน pool ทั้งหมดตอนนี้มีหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นกว่านะครับ fish food ทั้งหมด โดยผมต้องได้ต่อวันอย่างน้อย ยี่สิบห้า นะครับ ถึงจะคุ้มกับต้นทุน โอเคครับ มาลงบ่อเลย confirm เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผลตอบแทนจะได้ สิบแปด crop per day นะครับ ก็คือจะได้ สิบแปด กิลต่อวัน ซึ่ง สอง วันก็จะได้ สามสิบหก กิลกลับมานะครับ ถ้าวัดผลจากตอนนี้ตามจำนวน total liquidity ตอนนี้ครับ จะยังขาดทุนอยู่ทั้งหมด สิบสี่ กิลนะครับ ซึ่งอาจจะได้ผลตอบแทนที่น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ ได้เช่นกันขึ้นอยู่กับจำนวนอาหารปลาที่ลงอยู่ในบ่อทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาทั้งหมดเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ช่องนี้ก็ด้วยครับ